Tn Cleaning Pro สวัสดีครับวันนี้เรามาทำความสะอาดที่หมู่บ้านอนัญญาสกลนครนะครับพื้นที่ใช้สอยหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดตารางเมตรนะครับสามห้องนอนสามห้องน้ำนะครับหนึ่งห้องนั่งเล่น เรามาดูกันนะครับด้านล่างครับ เฟอร์นิเจอร์ต่างๆขอบกระจงกระจก ชั้นวางทีวีนะครับฝ้าเราเก็บให้หมดนะครับบ้านหลังนี้หลังค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับเราดูแลทุกรายละเอียดครับนี่ก็จะเป็นห้องน้ำด้านล่างห้องครัวซิงค์ล้างจานนะครับเราเก็บให้หมดบันได ราวบันไดนะครับ เนี่ยครับฝุ่นไม่มีครับเราเก็บให้หมดครับราวบันไดที่เป็นอลูมิเนียมเห็นไหมครับเราเช็ดให้เงาวับ แล้วว่าเป็นห้องน้ำชั้นสองครับ ห้องนอน ห้องแต่งตัวครับเราก็จะมีห้องน้ำอีกห้องนึงครับ หลังใหญ่จริงๆครับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัวเราเช็ดกระจกเก็บให้เรียบร้อยหมดครับด้านบนด้านล่าง แล้วก็มาดูที่ด้านหน้าห้องครับเป็นระเบียงนะครับเนี่ยครับ มีฝุ่นหลังจากก่อสร้างเราเก็บให้หมดครับนี่ก็จะเป็นระเบียงที่ยื่นออกมาครับทีมงานเราปีนขึ้นมาแล้วก็ล้างด้านบนให้เลยนะครับ เก็บให้หมดครับ สนใจติดต่อทีมงาน Tn Cleaning Pro ครับทีมงานแม่บ้านเรายินดีให้บริการ